สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Magictee อ่าเราจะเปลี่ยนแนวบิ๊กไบค์ใหม่นะครับ เราเป็นแนวทำอาหารนะครับ ใครไม่เคยเห็นช้างครับนี่ครับ ช้าง ช้างครับ นะครับ แนวทำอาหารนะครับ อาหารของผู้ล่า มาดูกันนะครับว่า วันนี้เราจะทำอะไรให้กินนะครับ ตอนนี้เรามาดูทางสายอาหารนะครับ นี่ครับเชฟเวครับ กำลังเตรียมเครื่องนะครับ เมนูของเราวันนี้เชฟเวทำอะไรครับ แจ่วฮ้อนครับ แจ่วฮ้อนนะครับ นี่คืออาหารว่างนะครับ นี่จะเป็นอาหารว่างอยู่นะครับ กำลังเตรียมนะครับ
สีใดอ่ะก็คือจากลูกทีมเขาสองคนที่เขาเลือก
สวัสดีครับ ขั้นตอนในการเริ่มทำนะครับ เปลี่ยนจากขับมอไซค์ครับ ต้องแยกออกก่อนนะครับ เลือด นี่ครับ เอาของดีเอาขี้ไปใส่นะครับ นี่เขาเรียกว่ารวมเนื้อครับ ต้องสไลด์ให้บางนะครับ ที่สำคัญนะครับ เราต้องหั่น ฝั่งนี้นะครับ เพื่อให้เราเคี้ยวง่าย อ่า นี่นะครับ มันจะเป็นลายของเนื้อนะครับ เราก็ต้องหั่นขวาง ถ้าเราจะทานครับ เนี่ยครับ ยิ่งบางยิ่งกินง่าย ทานง่ายครับ ช่วงกักตัวนะครับ นะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ คือการเตรียมเนื้อ ถ้าอยากให้มันขาดง่ายนะครับ นี่ครับ ความบาง เดี๋ยวเรามีขั้นตอนให้ดูทุกขั้นตอนนะครับ ดูจบกลับไปทำเองได้ครับ
สวัสดีครับเป็นขั้นตอนการทำน้ำซุปนะครับ เรามีนี่ครับนี่ เห็นไหมครับใบมะกรูดกับพริก ทอดเราจะโขลกให้ละเอียดกันนะครับ นี่โขลกก่อน โอเคนะครับประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็จะเอาไป ใส่ในนี้ครับ นี่ เราจะไปใส่นี้นะครับ ทำง่ายๆ ใส่ไปเลยครับ หลังจากนั้น เราต้องใส่เกลือ นิดหน่อย สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ นี่ น้ำกระเทียมดอง ประมาณนิดๆนะครับเดี๋ยวมันจะหวาน อย่าง นี่ครับ ของอร่อย ใส่ลงไป ง่ายๆครับน้ำซุป หลังจากนั้น คนอร์ งัวแท้ๆใส่ลงไป แล้วก็นี่เลยครับ หอม ใส่ลงไป นี่ครับ หัวโปรตีนโอ้ยหัวไชเท้าครับ นี่ใส่ลงไปเพิ่มความหวาน นี่ครับแค่นี้เสร็จเรียบร้อยรอให้มันเดือด
เนื้อที่
นะครับ
มันไม่สวยที่เราหั่นแล้วไม่สวยครับ อย่าทิ้งครับ เพิ่มความหวานของน้ำซุป นี่คือทีเด็ดนะครับ เวลามันเปื่อย คอยดูตอนสุกครับ
นี่ครับฉี่ล้วนๆของแซ่บครับต้มให้มันสุก ต้มสุกครับแล้วเราก็จะเอามากรองอีกที แล้วเราจะทำส่วนผสมนะครับขั้นแรกเราต้องเจาะก่อนครับ แล้วเราจะเอาไปต้มนะครับ โอเค
ครับ เชฟเว สอนวิธีทำน้ำจิ้มครับใส่อะไรไปบ้างครับ
ครับ นี่ครับเรามีนะครับเราเตรียม พริกผง นี่ อันนี้เขาเรียกว่า ข้าว แล้วก็เอาไปคั่วในกระทะ <laughs> ข้าวคั่วนะครับ นี่ครับขาดไม่ได้ครับ พี่พรครับ บีวัวครับน้องพร ครับแล้วเราก็ ใส่เรียบร้อยครับนี่มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ
น้ำปลาด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ
สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับนี่ ผงนัว
ครับสั่งตรงมาจากญี่ปุ่นนะครับ
เออ อูมามิอะไรครับนี่ ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยครับนี่ใส่เบิร์กระปุกด้วยนี่ นี่ครับผม โอเคครับผมส่วนหนึ่ง ก็คือพริกเราเอาไปทอดกับใบมะกรูดทอด กระเทียม ตะไคร้นะครับโขลกให้เข้ากัน แล้วก็เอาใส่ตรงนี้นี้ครับนี่ครับผม
เรียบร้อยนะครับขั้นตอน
ครับผม
แทนแทนนี่นะครับแจ่วฮ้อนของเรา อ่าขั้นตอนวิธี รายละเอียด อ่าทุกคนได้เห็นในคลิปของเราแล้ว อ่า ด้วยครับเปิดเนื้อให้ดูหน่อยครับนี่ครับเนื้อหมักมาประมาณสองชั่วโมง เนื้อมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับฉ่ำมาก ครับ อ่าใครที่ดูแล้วอยากทำกินหรือต้องการรายละเอียด อ่า ติดต่อมาได้ที่ อ่า เพจของ ช่อง Magictee Channel Magic T C S สี่ห้าหก แต่แต่ขั้นตอนในการรับประทานแจ่วฮ้อนที่ถูกวิธีนะครับ หนึ่งทำให้เนื้อมันไม่เหนียว นี่ครับ จุ่มลงครับ จุ่มลง นี่ครับ เนื้อที่เราหั่นบางขนาดนี้แล้วเราใช้เวลาแค่เสี้ยววินาที จุ่มครับ เข้ามาดูใกล้ๆครับ นี่ครับ ดูชิ้นเนื้อครับ ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสหรือยัง ผม อ่าก่อนที่เราจะทานนะครับนี่ครับ การที่เราจะทำให้มันอร่อยครับขั้นตอนในการ
เอาวางกัน
จัดวางผัก
กินร้อนช้อนกลาง ล้างมือ
ช้อนไข่ช้อนมัน
มันเป็นช้อนกลางจิ
อืมบะแมนบะแมน ช้อนไข่ช้อนมันนี่นะครับ นี่ครับ ถ้าอายุไม่เยอะจะรู้ไม่รู้วิธีการเด็ดยอดผักนะครับ เราไม่ได้ใส่เฉพาะใบนะครับสุดท้ายเขาจะเด็ดยอดนั่นนะครับ
นั่นนั่น
อันนี้คือประสบการณ์นะครับ เรียกง่ายๆก็คืออายุนั่นแหละครับ
ประสบการณ์ เกิดโดน เขาเรียกว่าคนเกิดโดนครับ โกรธโดนก็คือ อะไรก็ไม่รู้ ผักบุ้งก่อนนะครับ อืมว่ามันเกียร์หมู
อ่า ที่เฮียเขาใส่นั่นคือ
อืออือ
เฮียเขาต้องรับผิดชอบในการกินให้หมดนะครับ
อืมเหมือนอยู่แล้วเกียร์ครึ่งหนึงเลย
ครับ
กลับไปนอนแล้วบัดนี้
เฮียเขาเฮียเขาก็จะชิมแล้วครับ อืม
อูมามิ
เป็นไงเป็นไงบ้างครับพี่เจี๊ยบ
มันเป็นอูมามิ
อืมอูมามินะครับ อ่า ก็ไป search หาใน Google เอาก็แล้วกันนะครับ